สวัสดีค่ะ ยายเจ้มาแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ คลิปที่แล้วเลขดับ 2 ตัวบนยายเจ้ให้ไปแล้วนะคะ ถึง 32 ตัวนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายเจ้จะให้เลขดับ 2 ตัวล่างค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูเลขดับที่ยายเจ้จะให้งวดนี้ เรามาดูผลงานงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้ว2ตัวล่างออกอะไรคะ2ตัวล่างออก79ถูกต้องไหมคะ ค่ะเดี๋ยวลองมาดูนะคะว่า79ที่ยายเจ้ให้2ตัวล่างงวดที่แล้วมีไหมนะคะ แผ่นที่1 79มีไหมนะคะ69มีนะคะ90มีไม่มี79นะเห็นไหมคะ21ตัวแผ่นที่1ดับสนิทค่ะ เรามาดูแผ่นที่2เป็นเลขที่ทั้งตัวตรงและตัวกลับ79มีไหม มี2992แต่79ไม่มีเห็นไหมคะงวดที่แล้วยายเจ้ให้เลขดับ2ตัวล่างถึง29ตัว ดับสนิทค่ะ ถ้าใครได้เลขเด่นเลขดังมา ดูเลขยายเจ้ด้วยนะคะว่าดับไหมถ้าดับแล้วก็อย่าไปเสียเงินนะคะอย่าไปเสียเงินซื้อค่ะ เรามาดูกันว่างวดนี้เลขดับ2ตัวล่างของยายเจ้มีตัวไหนบ้างนะคะ งวดนี้ยายเจ้ให้ถึง30ตัวนะคะฟังไม่ผิด30ตัว ในวันที่2พฤษภาคมนะคะ2ตัวล่างยายเจ้ให้แผ่นแรกนี้ถึง22ตัวนะคะ ดูสิมีตัวไหนบ้างนะคะ69 79 77 76 32 34 39 31มีอีกนะคะ62ก็ดับนะ64 61 82 84แผ่นนี้ดับเฉพาะตัวตรงนะคะ89ดับนะ81ก็ดับนะคะ 22 ก็ดับ ยังมีอีกค่ะ เยอะจริงๆนะคะ 29 19 11 44 49 และ 75 ค่ะ สองตัวบนของงวดวันที่ 2 พฤษภาคม สองตัวล่างค่ะ ขอโทษค่ะ สองตัวล่างของวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ แผ่นแรกนี้ยายเจ้ให้ถึง 22 ตัว 22 ตัว เป็นดับเฉพาะตัวตรงนะคะ ยังมีอีกค่ะ ยังไม่หมด แผ่นนี้ยายเจ้จะให้เลขดับทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะ มีตัวไหนบ้าง ดูเลขดับกันดี ดูค่ะ 21 ดับ 12 ไง 14 ดับ 41 ด้วย 24 ดับ 42 ด้วย 18 ดับ 81 ด้วยค่ะ แผ่นนี้ยายเจ้มีถึง 8 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นรวมกับแผ่นที่แล้ว มีเลขดับทั้งหมดถึง 30 ตัวค่ะ 30 ตัว ฟังไม่ผิดนะคะ ดูซิว่า 30 ตัวดับของยายเจ้ยังแม่นแม่นปังปังไหม ถ้ามีเลขเด่นเลขเด็ดที่ไหนมา ดูเลขดับยายเจ้ด้วยนะคะ ถ้ายายเจ้บอกว่าดับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินนะคะ อยากรู้ว่าความแม่นความปังยายเจ้เยอะแค่ไหน มีคลิปย้อนหลังให้ทุกงวดค่ะ งวดละ 3 คลิป ยายเจ้ลงมาให้เกือบ 3 ปีแล้วนะคะ ไปดูย้อนหลังได้ค่ะ สวัสดีค่ะ